เคยสงสัยไหมว่าเพลงโปรดของคุณบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง Spotify เขาจัดให้แล้ว เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ ที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับพฤติกรรมการฟังเพลงของตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้มีแค่นั้น เพราะมันอาจจะทำให้คุณค้นพบเพลงใหม่ๆ ที่คุณรักโดยไม่รู้ตัวด้วย Spotify ได้ฤกษ์เปิดตัวฟีเจอร์สุดเจ๋งที่ชื่อว่า Listening Stats ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวคอยสรุปข้อมูลการฟังเพลงของคุณในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาแบบละเอียดยิบ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่คุณฟังบ่อยที่สุดเพลงฮิตติดหูที่คุณวนฟังซ้ำๆ หรือแม้แต่พอดแคสต์ที่ทำให้คุณเพลินจนลืมเวลาฟีเจอร์นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยากจะสำรวจพฤติกรรมการฟังเพลงของตัวเอง หรืออยากจะแชร์สถิติสุดเก๋ให้เพื่อนๆได้รู้ ว่าสไตล์การฟังเพลงของคุณมันล้ำขนาดไหน ข่าวดีคือฟีเจอร์ Listening Stats นี้เปิดให้ใช้งานฟรี ทั้งผู้ใช้ Spotify แบบฟรี และผู้ใช้พรีเมียมใน 60 ประเทศทั่วโลก และแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็ไม่พลาด แต่ความพิเศษมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะนอกจากจะบอกว่าคุณฟังอะไรไปบ้างแล้ว ฟีเจอร์นี้ยังฉลาดพอที่จะแนะนำเพลย์ลิสต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปินที่คุณชื่นชอบ หรือแนะนำเพลงใหม่ๆ ที่คิดว่าคุณน่าจะถูกใจอีกด้วยเหมือนมีเพื่อนรู้ใจคอยจัดเพลงให้ฟังเลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป Spotify ไม่ได้แค่ต้องการให้คุณฟังเพลงมากขึ้น แต่ต้องการให้คุณค้นพบเพลงใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มันเป็นการตลาดที่ชาญฉลาด หรือเป็นความปรารถนาดีจาก Spotify กันแน่ ลองคิดดูนะครับ ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือคุณสามารถแชร์สถิติการฟังเพลง หรือเพลย์ลิสต์ที่ Spotify แนะนำไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้อย่างง่ายดายหรือจะแชร์ผ่าน Spotify Messages ซึ่งเป็นช่องทางแชทส่วนตัวในแอปก็ได้เช่นกันโชว์ให้โลกรู้ไปเลยว่ารสนิยมทางดนตรีของคุณมันสุดยอดขนาดไหน วิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่าย แค่กดที่รูปโปรไฟล์ของคุณ มุมซ้ายบนของแอป จากนั้นเลือกเมนู Listening Stats แล้วก็เลือกแชร์ข้อมูลที่คุณต้องการได้เลย ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก แต่เดี๋ยวก่อน บางคนอาจจะมองว่าฟีเจอร์นี้เป็นแค่ลูกเล่นทางการตลาดของ Spotify ที่ต้องการเก็บข้อมูลพฤติกรรมการฟังเพลงของเรา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการค้า คุณล่ะคิดเห็นอย่างไร หรือจริงๆ แล้วมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่านเสียงเพลงกันแน่ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าข้อมูลการฟังเพลงของคุณบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง แล้วคุณเคยค้นพบเพลงโปรดเพลงใหม่ๆ จากการแนะนำของ Spotify บ้างไหม แชร์ประสบการณ์ของคุณกันได้เลย